บอสเขาไปติดสาวอยู่อีกเมืองนึงมั้ง
เหรอ
คนในหัวมาบอก
อ๋อ
อ๋อ เหมือนคนในหัวก็บอกเหมือนกัน แบบ เด็กบางคนอะไม่แหกตาดูเลยอะ ว่าคือกล้วยอะ แต่นี้เจอแต่สนิม ไอ้คนฟ้องก็แหกขี้ตาฟ้องจังเลย ไม่ดูเลยว่าคือใครอะ เออหัวจะปวดปะเออ สนิมเกาะแน่น สนิมไม่เกาะได้ไงวันๆก็อยู่แต่โพเหล็ก
สาวแบบเจรึเปล่าสนิมเกาะแน่น
เข้ามาโพเหล็ก จนพี่มาดูว่าพี่คิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโพเหล็กแล้วกูจะ stream ดีเปล่าวะ โพไป5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยลองคิดดูดิถ้าพี่ stream ทีอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมีแต่โพเหล็ก5 ชั่วโมงดูอะไรกัน ดูพี่โพเหล็กอย่างเงี้ย เบื่อตายสวัสดีครับพี่เย้าๆครับ